โอ้โหเอ้ย
สวย ก่อแตก มันปั๊มก่อเสร็จหมดแล้วสองตัว จะน็อก จะน็อกชั้นสาม สวย สวย
เอา
ล้มหนึ่ง
ตายก่อฟ้า
ตาย เขาเลือดตัวหนึ่งนะแผนไฟ
ต้น skill ปืนอันนี้
เอาแผ่นไฟข้างบนก่อนก็ได้สองคนอ่ะ
ไม่มี ulti
เหลือตัวเดียวแผ่นไฟปั๊มแล้ว
แต่ไฟเจ็บอยู่แต่ไฟโดน เออ
โอ้
จบ สอบ สอบเพิ่งจบไปเมื่อกี้
เย
รอบเมื่อ้กี้เลย
กูกูได้
ไอ้สัตว์